เอาละครับเพื่อนๆหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ตายไปแล้วนะครับ ผมก็เลยได้กลับมาเล่นใหม่อีกรอบนึงนะครับ โดยหาทางที่จะสร้างฐานทัพเนี่ยให้ใกล้กับราชาหมูมากที่สุดนะครับ นี่ เราใกล้กันแค่ฉากเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็สร้างเครื่องวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้หาต้นไม้มาปลูกตรงโซนนี้เพิ่มเติมนะครับ เอ้า นายไม่ใช่หมูนี่ <laughs> ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราต้องไปเก็บสะสมทรัพยากรเพิ่ม พวกก้อนหินพวกอะไรอย่างงี้นะฮะ เก็บเมล็ดพืช หุยฝนตก มาตกอะไรตอนนี้ครับ ฝนตกเราก็ต้องสร้างร่มขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันความชื้น โอ้เกมนี้มันทำดีมาก เสียงฝนแบบเหมือนจริงเลย เก็บพวกเศษกิ่งไม้ไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ทำกับดัก ค่าความเปียกขึ้นมาที่2นะครับ ดีนะมีอุปกรณ์เอาไว้สร้างร่มเนี่ย มาเข้าโซนทุ่งหญ้าสวาน่า วิดอกไม้เพียบเลย คุณหมูขอดอกไม้หน่อยนะ โอ้หมูใจดีเนี่ยโซนเนี้ย อุ้ยต้นเบอร์รี่ เดี๋ยวว่าจะเอาไปปลูกซะหน่อยนะครับ ขุดตรงนี้ก่อนละ หนึ่งต้น ขอกลับไปฐานนะหมู หมูบอก โอ้โหอดกินเลย เรากลับไปเยอะ โอ้โห นี่ครับ ที่ผมบอกว่ากระต่ายเยอะมากครับโซนนี้ นี่เราต้องสร้างกับดักกระต่าย กับดักอยู่ตรงนี้ครับ แจม นี่ครับ เอาวางดักไว้เลยครับ เพราะกระต่ายมันมีเยอะครับ โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ย ดักให้หมด นี่คือแหล่งฟาร์มเนื้อชั้นดี <laughs> นี่ไงก้อนหิน อุ้ย ที่เจาะพัง โอเค เก็บหินมา ต้องใช้เยอะนะครับ โอ้โห กระต่ายเยอะมาก วางที่ดักไว้หลายอันก่อนครับ โอ้โห เราใช้ทรัพยากรหมดเลยอะ ผมว่าจะสร้างไว้สัก 4-5 อันนะเนี่ยโซนเนี้ย นี่ มาอีกครับ พวกกระต่าย มีแมงมุมด้วย <laughs> โอ้โห นี่มีทั้งแมงมุมมีทั้งกระต่าย เดี๋ยววางกับดักไว้ใกล้ๆกันนะ มันเวลาเราเก็บเนี่ยมันจะได้ไม่ยากมากครับ ตรงนี้มี2แล้ว 3 แจม นี่นะครับ เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่สร้างอีกนะฮะ เราต้องรวบรวมก้อนหินไปก่อนนะครับ นี่คือภารกิจหลักของเรา หินไฟ นี่เราจะไปทำ <coughs> ที่จุดไฟถาวร เป็นปลาสิวก้อนหญ้าครับ อุ้ยก้อนหินเยอะเลย เจาะเข้าไปเจาะเข้าไป นี่ เจาะ เอาก้อนหินมาให้เยอะที่สุด หญ้านี้เราขุดไปปลูกที่บ้านได้ไหมเนี่ย อุ้ยอ๋อแจมเลยครับ เอาไปทำฟาร์มหญ้าที่บ้านดีกว่าเราได้ไม่ต้องมาเดินเก็บไกล เอาอุปกรณ์พังอีก crafting ปลูกอะไรได้เราก็ต้องปลูกให้เยอะที่สุดนะครับ ให้ฐานของเราเนี่ยมี ครบสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวดอกไม้ด้วย เฮ้ยขี้ <laughs> ปุ๋ยหมักชั้นดี โอ้โห อันนี้มันโซนขี้ควาย โอ้โห ปุ๋ยหมักเยอะเลยอย่างเงี้ย <laughs> ขี้ควายเยอะนะครับ เก็บต้นหญ้าก่อนครับ โหนี่ครับเราจะไปรดต้นเบอร์รี่ของเรานะครับพวกขี้ควายนะครับ ปุ๋ยคอก จากธรรมชาตินะฮะ เละคามือ <laughs> ปุ๋ยขี้ควาย โอ้โห เต็มที่ครับ โอ้โหขี้ควายเยอะจัด อันนี้แบบฟาร์มขี้ได้แบบ infinity เลยเนี่ย เฮ้ยขอกินอาหารก่อน โอ้ โคตรแจ่มอะครับตรงเนี้ย ได้จุดฟาร์มใหม่ละ ที่ฟาร์มปุ๋ยขี้ควาย กลับฐานก่อนดีกว่า เราแบบฆ่าควายไปทำเนื้อได้ไหมเนี่ย เป็นแบบอาหารเนื้อควายครับ ดูซิว่าเราได้กระต่ายมามั่งไหมนะฮะ เฮ้ย อันนี้ที่เราจะตายเราสามารถมาเกิดได้นะครับ ยังจับไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยโอ้โห กระต่ายยังไม่หลงกลเรานะครับ อ๋อนี่ เอาต้นนี้ไปกินก่อนละกันครับ เชอร์รี่ป่า สะสมไว้ก่อน นี่คืออาหารที่พวกหมูปลูกไว้นะฮะ เรียบร้อยเก็บไปหมดเลย แบบเอาตัวรอดอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เดินทางกลับบ้านด้วยตอนกลางคืนโอ้โห ผีออกมาแล้วครับ ค่าสติของเรายังดีอยู่นะ ไม่น่าโดนผีหลอกได้นะ พวกหมูก็กลับบ้านนอนกันหมดแล้ว ราชาหมูก็นอนแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่เราเนี่ยแหละยังไม่ได้นอน บ้านผมอยู่ไหนเนี่ย หาบ้านไม่เจอ มันมืดจัด ดูแผนที่ก่อน อ๋อ อยู่นี้ <laughs> มืดจัดหาบ้านไม่เจอ สร้างกองไฟถาวรก่อนนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ กองไฟถาวร เยี่ยม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราตั้งฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคน สวัสดีครับ